สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวพิจิก ลัคนาพิจิกแล้วก็ราศีพิจิกค่ะ ยินดีต้อนรับทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปความรักประจำวันที่1ถึง15 ตุลาคม 2566 นะคะ ไปดูกันว่าใน 2 สัปดาห์นี้ความรักของเพื่อนๆชาวพิจิกจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เป็นการอ่านแบบภาพรวมเป็นการสุ่มนะคะ แรนดอมนะคะ พลังงานไม่สามารถตรงกับทุกคนแต่คุณก็สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะ ไปดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ เพื่อนๆชาวพิจิก คุณเป็นอย่างไรบ้าง ความรักสถานการณ์ความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ ตอนนี้เลย คุณได้ไพ่8เหรียญ ไพ่สำรับนี้เป็นไพ่อีโรติกนิดนึงนะคะ เราเปิดหน้าไพ่โชว์หมดไม่ได้นะในแต่ละใบนะคะ แต่บางใบก็โชว์ได้ค่ะ บางใบก็ไม่ได้ มากับไพ่8เหรียญ8เหรียญมากับไพ่6ดาบ9เหรียญนะคะ ขอโทษค่ะ 9เหรียญมากับไพ่6ดาบ ไพ่1ดาบค่ะ ไพ่6ถ้วย ไพ่เดอะสตาร์ มากับโอ้โหดวงดาว <laughs> ดวงดาวมากับพระอาทิตย์เลยนะคะ The Star มากับ The Sun แล้วก็ได้ไพ่ King ไม้เท้า ไพ่3ถ้วย โอ้นะคะพลังงานของคุณนะคะ คุณเป็นโสดมาพักหนึ่งแล้วล่ะจริงๆคุณเป็นโสดแต่ใจคุณไม่โสดหรอก คุณพยายามที่จะตัดใจจากใครคนหนึ่งที่เคยหันหลังให้กับคุณไป คุณใช้เวลามากๆนะคะ แต่คุณก็มีความสุขนะ เอาจริงพลังงานของคุณนะคุณมีความสุข เรื่องการเงินการทองของคุณชีวิตส่วนตัวของคุณนั้นดีเลิศ ไม่ได้มีเรื่องกังวลอะไรเกี่ยวกับตัวเอง คนคนหนึ่งที่คุณเคย หันหลังนะให้ หรือคนคนหนึ่งที่เคยหันหลังให้คุณไปนั้น การตัดสินใจนั้นรู้สึกเหมือนจะเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดแน่วแน่มุ่งมั่น แต่คุณเชื่อไหมว่ามีเกณฑ์มากๆเลยนะคะ ที่เขาคนนั้นจะหวนกลับมา ขอสานสัมพันธ์ขอไปต่อกับคุณค่ะเนาะได้ไพ่ The Star ได้ไพ่ The Sun คุณอาจจะคบอยู่กับชาว ราศีกุม หรือคุณอาจจะคบอยู่กับชาวธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีนหรือธาตุไฟมิถุนตุลกุมก็เป็นไปได้นะคะ เขาคนนั้นนะคะยังลืมคุณไม่ได้เลยนะเนี่ย The Star เนี่ยยังลืมคุณไม่ได้ ยังนึกถึงภาพในอดีต ที่คุณกับเขานั้นเคยรักกัน เราต้องบอกเลยนะคะว่าไพ่สำรับนี้ รวมความรักทุกๆกลุ่ม ทุกๆคนนะคะ LGBTQ นะคะโอเคด้วยนะคะทีนี้เนี่ยคนนั้นของคุณเนี่ยยังลืมคุณไม่ได้เวลาที่เขาคิดถึงคุณเนี่ยโอ้ยเขายังมีความสุขยังมีความสดใส ยังรู้สึกถึงความสุขนั้นไม่ว่าก่อนหน้านั้นปัญหาของคุณคืออะไรการตัดสินใจจบออกจากกันนั้นคืออะไรก็แล้วแต่แต่จะมีการหวนกลับมาเพราะว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่นะ กลับมาปรับความเข้าใจกลับมาเอ้ยไปต่อกันเอ้ยมันดีนะมันมีความสุขนะ มันเหมือนได้รักที่เป็นรักเวอร์ชั่นใหม่นะคะเข้ามาในชีวิตเลย คุณและเขาเมื่อกลับเข้ามาในชีวิตของกันและกันเนี่ยดูเหมือนกับว่าเขาเองก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณคุณเองก็เหมือนกับมีอิทธิพล ในเรื่องแรงบันดาลใจให้เขาด้วยเวลาที่ชีวิตมันไม่มีกันและกันอยู่เนี่ยเชื่อเถอะว่าถ้าตราบใดคุณทั้งสองคนยังมีอิทธิพลยังเป็นแสงสว่างเป็น the sun ของกันและกันอยู่อย่างเงี้ย มันก็ใจมันก็เหมือนกับมันโดดเดี่ยวอะ บางทีใจก็ไม่เปิดที่จะ ยินดีต้อนรับใครเข้ามาในชีวิตด้วยหรือเปล่าเอ่ยประมาณนั้นไหมไปดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณอีกใน2สัปดาห์นี้ happy นะ happy นะเป็นอะไรที่ดีนะคะคุณจะไปต่อหรือเปล่านั้นก็ไม่รู้ว่าคุณจะเปิดโอกาสให้เขาไหม ได้ไพ่5ถ้วยนะคะ แล้วก็3ถ้วยค่ะ เราต้องขอดูไพ่ก่อนนะคะ <laughs> แล้วก็2ไม้เท้า ได้ไพ่ King of Pentacles เด็กถือไม้เท้านะคะ มากับเด็กถือไม้เท้า มันต้องยังไงดีอะ ปล้ำกันสักพักอะ <laughs> ปล้ำหมายถึงอะไรนะหมายถึง มันมีคนที่ไม่ยอมไงเพื่อนๆชาวพิจิกอาจจะไม่ยอมที่จะกลับไปคืนดีก็ได้ คือสำหรับคุณเนี่ย5ถ้วยเนี่ยมันเหมือนกับว่ารักที่มันพังทลายแก้วที่มันแตกไปแล้วเนี่ยคุณก็รู้สึกว่าเอ้ยมันจะต่อกันได้ไหมการกลับมาเนี่ยโอเคมันอาจจะมีความสุขก็จริงในช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่คุณก็ไม่รู้ถึงอนาคตว่าแล้วเมื่ออนาคตเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ไปตลอดหรือเปล่าหรือมันจะเกิดเรื่องซ้ำๆเดิมๆขึ้นไหมมันจะประสบความสำเร็จไหมในการที่จะต่อหรือว่าประสานแก้วใบนี้ความรักครั้งนี้ให้เป็นเหมือนเดิมเพราะมันมีรอยร้าวแล้วเนาะคุณอาจ จะคิดมากอยู่นะคุณอาจจะคิดมากอยู่นะคะเพราะว่า ในเรื่องของสองไม้เท้าเนี่ย ความรักของคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นรักทางไกลหรือรักแบบอยู่ห่างไกลกันไปไปมามา ประมาณนี้ไปไปมามา หรือบางทีก็อยู่ต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลไปเลยคุณก็ไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงต่อไป มันมองภาพลำบากเนอะคนเราเนี่ยเวลาที่มันไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ประมาณนั้นเนาะทีนี้พามาถึงไพ่King of Pentacles เนี่ย ไพ่ใบนี้เป็นไพ่รูปผู้หญิงกับผู้ชายสองคนที่แบบเหมือนกับ ไม่ยอมกันอะ อ่ะเขาก็ไม่ยอมคุณ ถ้าอยู่ห่างไกลกันนะ มีเกณฑ์มากๆเลยที่เขาจะมาง้อคุณเนี่ยด้วยตัวของเขาเอง มาง้อคุณด้วยตัวของเขาเอง แล้วก็ ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นแหละเขาอะอยากจะขอคืนดีกับคุณ คือยื้ออะยื้อที่จะไปต่อให้ได้ เออมันเหมือนเขารู้ตัวว่าเขาขาดคุณไม่ได้อะไรทำนองนี้เนาะแต่คุณ40ดาบอะคุณตัดใจไปแล้วว่าแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณไม่อยากจะไปต่อ มันเป็น10ดาบคือ ที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยเจ็บปวดใจนะคะ ประมาณนั้น ทีนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าคุณจะเปิดใจให้เขาอีกหรือเปล่า เพราะโดยตัวของคุณนั้น จริงๆก็ต้องบอกว่าคุณมีความสุขกับชีวิตนะ9เหรียญและช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย คุณอาจจะเยียวยาหัวใจได้แล้ว คุณอาจจะกลับมา มีความสุขกับชีวิตของคุณแล้วอะประมาณนี้แล้ววันหนึ่งวันที่ในขณะที่คุณกำลังจะลืมเขาอะแล้วเขาก็อยากจะกลับมาอะ ทีนี้แก้วที่มันแตกไปแล้วเนี่ยมันจะไปได้ต่อหรือเปล่า มันอยู่ที่คุณแล้วล่ะเพื่อนๆชาวพิจิก แต่เราจะไปถามไพ่ให้นะคะ ว่าใครที่เจอสถานการณ์แบบนี้ การไปต่อของคุณนั้นมันดีหรือเปล่า หรือว่าไพ่อยากจะบอกอะไร อ่ะถ้าคุณตัดสินใจ ให้ไพ่บอกก่อนดีกว่า ว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ The World ค่ะ รักต่างถิ่นต่างแดนรักทางไกล อยู่ต่างจังหวัดกันก็ได้นะ อยู่ห่างไกลกันแบบต่างจังหวัดไกลๆก็ได้ อยู่ต่างประเทศก็ได้ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเหมือนรักออนไลน์ คล้ายๆแบบ นานๆได้เจอกันสักครั้งหนึ่ง มันก็เลยเป็นอะไรที่หนักอกหนักใจสำหรับคุณนะ ถ้าจะไปต่อ คุณบอกว่าคุณอาจจะคบอยู่กับชาวพฤษภก็ได้นะ เพื่อนๆชาวพิจิก คุณบอกว่าคุณอยู่คนเดียวก็ได้นะ <laughs> อาจจะเหงานิดนึง อาจจะเหงานิดนึง แต่ก็มีความสุขนะ ไม่ต้องกังวลอะไรในความคิดของคุณเนาะ คุณได้ไพ่8ถ้วย อู้ดูเหมือนกับว่าคุณจะ ปล่อยวางไปแล้วอะ ปล่อยวางกับความรักครั้งนี้ไปแล้ว ไม่ยึดติดแล้วอะ แล้วเขาก็กลับมา คุณมีความสุขกับชีวิตไปแล้วว่าการเงินการทองของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ในชีวิตของคุณสุขสบาย มีความสุขไปแล้วว่า มันเหมือนคุณเยียวยาหัวใจคุณแฮปปี้กับชีวิตของคุณมากๆไปแล้ว ทีนี้คุณจะไปต่อเขาหรือเปล่านั้นก็ขึ้นอยู่กับบางคนที่ ขึ้นอยู่กับบางคนที่ยังต้องการเขาหรือเปล่า ก็พลังงานก็ไม่เหมือนกันเนาะไพ่ The High Priestess มากับไพ่5เหรียญ คือบางคนเนี่ยสถานการณ์ความรักตรงนี้บางทีสาเหตุที่ตัดสินใจหันหลังให้กันเนี่ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้ดึงเลยเนี่ยหนึ่งอาจจะเป็นโรคนะอาจจะเป็นโรคใบที่สองซึ่งหมายความว่าคุณอาจจะรอให้เขาไปจัดการปัญหาของเขาคืออย่างนี้นะคะหมายความว่าคุณไม่ได้เข้าไปในแทรกแซงความสัมพันธ์ของเขาแต่เขาอาจจะมาจีบคุณในครั้งแรกอาจจะบอก คุณว่าเขามีปัญหากับคนของเขาแล้วก็กำลังจะเลิกลากันกำลังจะหย่ากันอะไรกันประมาณนี้มันก็เลยกลายเป็นให้กำลังใจซึ่งกันและกันแต่พอไปไปมามาปุ๊บมันก็กลายเป็นนานนานไม่เห็นเขาจะจัดการตรงนั้นสักทีคุณก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะคุณถูกหลอกหรือเปล่าเนาะสิบดาบคุณถูกแทงข้างหลังอยู่หรือเปล่า หรือความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้อ่ะก็รอนะคะก็รอแล้วมันก็ไม่ได้สักทีคุณรู้สึกว่าคุณหมดหวังหมดหวังที่จะไปต่อกับเขาหมดหวังที่เขาจะให้ความชัดเจนกับคุณ คือมันเหมือนกับรอจนเซ็งแล้วอะอะไรประมาณนี้ไหมคือเขาไม่เห็นทำตามคำพูดเลยก็ผัดไปแบบนั้นแบบนั้นน่ะคุณก็เลยอาจจะเป็นคุณเลยอาจจะเป็นคุณเองที่ตัดสินใจ move on ที่ตัดสินใจหันหลังให้เขาไปประมาณนั้นก็เป็นไปได้เช่นกันคุณไม่อยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้อีกแล้ว มันไม่เห็นมีความชัดเจนเลยยิ่งอยู่ยิ่งเปลืองใจยิ่งอยู่ยิ่งเปลืองตัวยิ่งอยู่ก็ยิ่งแบบโอ้ยมัน คือคุณเสียความรู้สึกไปทุกทีทุกทีนะคะ แล้วคุณก็ได้ไพ่โอ้มากับไพ่ห้าไม้เท้า คุณรู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขาเข้ากันไม่ได้เลย นะคะเป็นอะไรที่แบบ ขัดแย้งกันตลอด คุณอาจจะตัดสินใจที่จะไม่ไปต่อกับเขาก็ได้นะเพื่อนๆชาวพิจิกอ่ะจริงๆนะดูเหมือนกับว่าคุณบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้คุณอยู่คนเดียวดีกว่าอ่ะทีนี้เรามาเปิดไพ่เป็นคำถามให้คุณก็แล้วกันว่าถ้าสถานการณ์ของคุณกับเขาที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่ชัดเจนเลยทีนี้การกลับมาครั้งนี้เนี่ยเขาจะให้คุณชัดเจนได้ไหมเขาจะให้ความชัดเจนกับคุณได้ไหมเราจะมาเปิดว่าแล้วไพ่จะตอบว่าเอ้ยคุณควรจะไปต่อเขาได้ไหมอะไรทำนองนี้เนาะถ้าคุณสงสัย อันนี้อ่ะ แต่คุณอย่าเอาตรงถ้าพลังงานนี้ตรงคุณจะเอาตรงนี้มาตัดสินไม่ได้คุณต้องดูดวงส่วนตัวนะ <laughs> โอเคนะเราแค่เป็นแนวทางนะอ่ะโอเค เราแค่เป็นแนวทางให้คุณ ถ้าอยากบอกอะไรบ้าง The Moon ก็มา The Moon ก็มา Chariot คุณอาจจะคบอยู่กับชาวกรกฎหรือชาวราศีมีนนะคะแล้วก็โอเคค่ะได้ไพ่สองถ้วย เขารักคุณแน่นอนค่ะถามว่าเขารักคุณไหม1,000,000%เขาคนนี้ยังรักคุณอยู่นะได้ไพ่สองถ้วย แต่ถามว่าการไปต่อนั้นมันจะเป็นยังไงนะเจ็ดไม้เท้า ไพ่ The Devil คือการที่เขากลับมาง้อคุณนะแน่นอนเขาอยากให้คุณอยู่ในชีวิตของเขาต่อไป แต่ถ้าถามว่าคุณจะได้ความชัดเจนจากเขาไหมอันนี้ตอบได้เลยนะจากหน้าไพ่ของเรานะไม่ เพราะไพ่เดอะมูนมันก็ยังคลุมเครือมันก็ยังปิดบังมันก็ยังซ่อนเร้นอะไรทำนองนี้ค่ะแต่เขาก็จะเดินทางมาหาคุณไงเพื่อปรับความเข้าใจเพื่อไปต่อกับคุณเพราะเขารักคุณมากคือต้องบอกว่าเขารักคุณมากแต่ความรักครั้งนี้มันเป็นแปดดาบคือมันยังมองเห็นอนาคตที่ชัดเจนไม่ได้ เขายังจัดการปัญหาหรือจัดการคำสัญญาอะไรของเขาที่เขาเคยไว้ให้กับคุณนะเขายังจัดการมันไม่ได้เพราะฉะนั้นการไปต่อก็ยังอยู่ในจุดเดิมในตำแหน่งเดิมนะคะแต่เขาอาจจะทำให้คุณสบายใจมากขึ้นทำให้คุณแบบมีทางเลือกอะไรบางอย่างมากขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะพูดกับคุณให้คุณสบายใจขึ้นน่ะคุณต้องปิดตาข้างหนึ่งนะไพ่ The Devil คุณอาจจะคบอยู่กับชาวมังกรก็ได้ ถ้าคุณจะไปต่อคุณต้องยอมรับในจุดนี้แล้วก็ต้องปิดตาข้างหนึ่งคือมันก็ลองให้โอกาสเขาเปิดใจคุยกันเขาอาจจะมีอะไรมาพูดกับคุณอะไรกับคุณแบบที่มันดีอ่ะที่มันดีเลิศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ความหวังกับคุณไปเรื่อยๆแบบนี้ไปก่อนแต่ถ้าคุณถามว่าเขารักคุณไหมเขารักคุณเพียงแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าจะจัดการเรื่องนี้ในอนาคตอย่างไรเท่านั้นเองอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคุณนะเพื่อนๆชาวพิจิกว่าคุณจะไปต่อหรือคุณจะพอแค่นี้อ่ะเราไปเปิด Romance Angel ให้คุณสัก4ใบนะคะ อยากบอกอะไรกับคุณบ้าง มันคือการใส่หน้ากากเข้าหาคุณอยู่แหละในตอนนี้การใส่หน้ากากในครั้งนี้หมายความว่า ก็คือหลอกคุณนั่นแหละว่าจะจัดการบางอย่างให้มันชัดเจนแต่ถามว่าเขารักคุณไหมไอ้รักนะมันก็ส่วนรักแต่ความไม่ชัดเจนเนี่ยมันยังคงอยู่คือเขาหลอกคุณเพื่อที่เขาอยากให้คุณอยู่ในชีวิตของเขาเพราะว่าเขารักคุณโอเคนะมันอาจจะไม่ได้มาหลอกลวงในเรื่องของผลประโยชน์ใดๆแต่เขาไม่อยากเสียคุณไปนั่นเองค่ะ แล้วก็ เพราะว่าเวลาที่คุณและเขาอยู่ด้วยกันน่ะได้เจอกันน่ะ เขาจะมีความสุขมากๆซึ่งเชื่อว่าตัวของคุณเองนั้นก็มีความสุขเช่นกันนะคะมันเป็นความรู้สึกที่โรแมนติกจริงๆอ่ะ คือจะบอกว่า คุณอาจจะต้องอดทนกับความสัมพันธ์นี้นะเพราะคุณและเขาอาจจะเป็นหนึ่งเดียวของกันและกันก็ได้ เนาะลองอดทนดูลองให้โอกาสดูก็ได้นะ <laughs> ลองให้โอกาสดูเพราะว่ามันเหมือนกับว่าในอนาคตเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะบอกว่าเป็นคือถึงแม้ว่าไพ่จะบอกว่าเป็นแปดดาบยังมองไม่เห็นว่ามันจะจัดการได้อย่างไรแต่ในความรู้สึกนั้น คุณเปรียบเสมือนหนึ่งเดียวของเขาเขาก็เปรียบเสมือนหนึ่งเดียวของคุณหรือเปล่าเนาะใช่ไหมแต่เขาว่ามองว่าคุณเป็นหนึ่งเดียวที่ใช่สำหรับเขาเลยแต่บางทีมันอาจจะเจอกันในแบบที่ ในแบบที่มันไม่ถูกเวลาน่ะ หรืออาจจะถูกเวลาก็ได้แต่การจัดการเนี่ยมันเป็นการจัดการที่ค่อนข้างที่จะยากในชีวิต ในความสัมพันธ์เก่าๆที่มันซ้ำซ้อนอยู่อะไรทำนองนี้ค่ะบางทีมันก็ไม่ได้ง่ายบางทีมันก็ต้องใช้เวลาบางทีมันมีในแง่ต้องรอสัญญาต้องรอยิ่งถ้าเป็นคนทางไกลยิ่งถ้าเป็นการหย่าร้างเกี่ยวกับในเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนนะต้องรอระยะเวลาต้องรออะไรที่มันอะไรทำนองเนี้ย1 ปี 2 ปี 3 ปีแล้วแต่นะแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันแต่ทำไมเขาถึงพยายามให้คุณอยู่ในชีวิตของเขาเพราะว่าเขารักคุณนั่นเองนะคะ ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเขาเคลียร์ตัวเองได้เขาก็จะมีคุณเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นแหละและ รอแค่สัญญาณรอแค่เวลาทำอะไรไม่ได้ถ้าคุณยังคงรักเขาอยู่ก็ ไพ่ก็อยากจะบอกว่าคุณเกิดมาเพื่อกันและกันแหละก็ลองรอดูอย่าเพิ่งใจร้อนเพราะบางอย่างเขาก็ไม่สามารถจะไปเร่งได้ถ้าเรื่องอยู่ในชั้นศาลหรือจำเป็นต้องรอ มันก็ต้องรอเท่านั้นเองนะคะคุณก็อาจจะต้องเข้าใจเขาสักนิดนึงนะคะโอเคไหมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะแล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันขอบคุณเพื่อนๆที่กด Super Thanks ให้นะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ